สุภฤกษ์เกริกดิถีสิงหมาศ วโรกาสเฉลิมชนดลสุขศรี วันคล้ายวันพระราชสมภพพระพันปี ปิ่นจักรีพระชนนีนฤบาล เทิดพระนามสิริกิติ์วิสิทธิคุณ พระการุณก่อเกื้อเอื้อสืบสาร พระปรีชาสฤษดิ์สร้างหลากโครงการ พระปณิธานประจักษ์แจ้งแห่งสกล ป่ารักน้ำฉ่ำชื่นคืนร่มใบ น้ำพระทัยศิลปาชีพประสิทธิ์ผล ทรงสรรสร้างฟาร์มตัวอย่างศรัทธาชน ทุกแห่งหนร่มเย็นเป็นหลักชัย สวมพรเทพเทวันทุกชั้นฟ้า พระมาดาเกษมสุขนิรัตติใส ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญนราไทย เกียรติเกริกไกลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีชาสะแลแม อธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์